ครับ วันนี้ก็จะมาพาทำต้อจุดบั้งไฟนะครับ ต้อใช้จุดบั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน บั้งไฟ 10 ล้าน บั้งไฟกือ บั้งไฟร้อย บั้งไฟพัน หรือว่าบั้งไฟน้อยก็สามารถทำต้อจุดได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ต้องมีสายไฟนะครับ เป็นสายไฟเล็กนะครับ นี่นะครับ สายไฟเล็กๆนะครับ แล้วก็เอามาปอกเปลือกสายไฟนะครับ นี่ครับ ทุกคนก็คงจะปอกเปลือกสายไฟเป็นนะครับ นี่ครับ ถ้าใครปอกไม่เป็นก็ไปให้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าปอกให้นะครับผม อย่าปอกเหมือนส้มนะครับ มันไม่ใช่ส้มนะครับ ต้องปอกแบบนี้นะครับ ต้องให้มันเหลือทองแดงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดให้มันสั้นไปเรื่อยๆ อันนี้มันปอกไม่ใช่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ ระวังด้วยนะครับ ต้องใช้มือเบาๆในการปอก นี่พี่น้องดู นี่ได้แล้ว บัดทีนี้อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องมี นี่ฝอยขัดหม้อครับ ไปลักของแม่อยู่ในครัวมา เอามาหนึ่งเส้นนะครับ นี่เห็นไหมนี่หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็พันครับ หรือว่าเกี่ยวนะครับ นี่ เกี่ยวบนทองแดงนะครับ แล้วก็พับนะครับ พับลงไม่ให้มันหลุดนะครับ อันต่อมาก็เกี่ยวเหมือนกันครับ นี่ครับ พันครับ พันให้แน่นนะครับ แล้วก็หักลงมาครับ เพื่อที่ไม่ให้เขาเรียกว่าฝอยขัดหม้อของเราหลุดนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเตรียมถุงยางครับ ฉีกออกมาเล็กๆก็พอครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่มือครับ หรือว่าดินปืนนะครับ ดำๆครับ มันเป็นสูตรถ่าน 3 ครับ อาจจะแรงจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็เอาทองแดงนะครับ หรือว่าฝอยขัดหม้อของเรานี่ จุ่มลงไปบนมือ แล้วก็ห่อครับ ห่อแบบนี้นะครับ พี่น้อง ห่อให้ดีๆนะครับ แล้วก็เอาเชือกพันนะครับ พันให้แน่นนะครับผม นี่ครับ พันให้แน่นเลยนะครับ ต้อบั้งไฟทำง่ายๆครับ พี่น้อง สามารถทำได้ทุกคน ทำเล่นที่บ้านก็ทำได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะได้ต้อออกมาเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเราจะไปจุดนะครับ เราก็ต้องต่อเข้ากับสายไฟ ขั้วสายไฟนะครับ ทั้งสองขั้ว แบบนี้ ต่อเข้าไปบนสายไฟ นี่นะครับ ต่อเข้าไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สองสายครับ บวกลบ ไม่ต้องซีเรียสครับ นี่ครับ เราก็ทิ้งลงครับ ทิ้งลงแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็มาจุดนะครับ จุดนี้ครับ นี่เราจะจี้ครับ มันจะจี้ แต่ว่าดูตรงนั้นก็ได้ครับ ดูตัวเลยก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ไม่ติดครับ โอ้ เอาใหม่นะครับ ไม่ติดครับ เพราะว่าเราทำสายมันติดกัน มันชนกันครับ มันก็เลยไม่ติด เอาใหม่นะครับ ระวังเหยียบสังกะสีนะครับ ตากล้อง นี่นะครับ ไม่ติดครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ ทำไมไม่ติดครับ เดี๋ยวดูใหม่ครับ ดูใหม่ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ข้างใน เราต้องแก้ไขครับ เราต้องดูข้างในครับ แก้ไข เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ดูวิธีการทำแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาจุดให้ดูครับผม